วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่หน่ายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
คุณครูไกร สายแวว เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2504 เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองบัว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านศรีศรัทธามิตรภาพที่ 176 ตำบลโพไทรงาม อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร อายุราชการ 39 ปี ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านหนองบัว จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำ จบการศึกษามศ.3 จากโรงเรียนโพธิธรรมสุวัฒน์ จบการศึกษามศ. 5 จากโรงเรียนบางบุญนาคภูมิวิทยา จบปกศ.สูง จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ การสมรส สมรสกับนางเยาวลักษณ์สายแวว มีบุตรธิดาด้วยกัน 3 คน คือ 1. นางสาวปัทมาภรณ์สายแวว 2. นางสาวภัทธิตาสายแวว 3. นางสาวจิรัชยาสายแวว
ทำความดีเพื่อชาติไทย สูง
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ